สวัสดีครับ เอฟ ซี และทุกท่านที่ผ่านเข้ามารับชมรับฟังนะครับถ้าแอดมึนตอบคอมเมนต์ไม่ทันต้องกราบขออภัยจริงๆนะครับแต่ว่าแอดมึนเนี่ยอ่านทุกคอมเมนต์นะครับ <laughs> โอ้ยโรตาปอน
หมายเหตุคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิง ไม่สนับสนุนความรุนแรงและความเกลียดชังในทุกรูปแบบ อาจมีภาพเสียงเนื้อหาและภาษาที่ไม่เหมาะสม ผู้มีอายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
คิดแต่จะเอาชนะไม่รู้จักการยอมรับความพ่ายแพ้นะครับแล้วก็ไม่รู้จักคำว่าการให้อภัยนี่เหรอครับเพื่อนๆคนที่อ้างตัวเองว่าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ย <laughs> แล้วก็ประดิษฐ์วาทกรรมนะครับล้างสมองคนอื่นว่าพวกพ้องตัวเองดีกว่าทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยมีความผิดพลาดมากมายนะครับจากการบริหารโดยเฉพาะพรรคการเมืองของตัวเองครับเพื่อนๆไม่ว่าจะพบเจอนะครับบุคลากรนะครับที่มีพฤติกรรมบ้ากามหื่นกามคุกคามลวนลามทางเพศหรือแม้กระทั่งล่าสุดเนี่ยศาลมีคำพิพากษาออกมาแล้วนะครับกรณีอดีตนะครับสสส้มเนี่ยนะครับเมื่อที่เคย ข่มขืนลูกน้องตัวเองเนี่ยนะครับติดคุกครับเพื่อนๆ <laughs> โหหนักเลยกูคราวนี้โจมตีกล่าวหาผู้อื่นผ่านสื่อผ่านปฏิบัติการ ไอ โอ นะครับว่าพรรคการเมืองอื่นมีแต่กลุ่มทุนเทานะครับมีแต่การสื่อเสียงนะครับเพื่อนแต่พรรคการเมืองของตัวเองเนี่ยอู้ดีสะอาดใสซื่อคุณลองไปดูสิครับว่าแต่ละเรื่องที่ก่อนหน้านี้ถูกดำเนินคดีไปไม่ว่าจะพบเจอนะครับผู้สมัครตัวแทนนะครับเพื่อนแหมมีเส้นเงินเกี่ยวกับยาเสพติดหรือแม้กระทั่งมีเส้นเงินนะครับเกี่ยวกับบ่อนคาสิโนพนันออนไลน์นี่ยังไม่รวมกับกรณีที่คนของตัวเองอดีตสสนะครับออกมาแฉกรณีเออตึกอาคารที่ปฏิบัติการ ไอ โอ เนี่ยเป็นที่เดียวกับอาคารของนักการเมืองคนรุ่นใหม่นะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้หนักเลยกูคราวนี้นะครับต้องบอกก่อนนะครับว่ามีหลายสิ่งหลายอย่างครับเพื่อนจากพฤติกรรมและการกระทำของตัวเองทั้งนั้นไม่ว่าจะเป็น digital footprint ในอดีตครับไม่ว่าจะเป็นกรณีคำพิพากษานะครับซ้อก่อนบ่อนทำลายสถาบันหนักถึงขั้นยุบพรรคครับเพื่อนหรือนะครับการวิพากษ์วิจารณ์สถาบันในแนวทางเชิงอาฆาตมาตร้ายใส่ร้ายป้ายสีนะครับหรือนะครับบูลลี่ด้อยค่าทหารครับเพื่อนๆทำให้ประชาชนเนี่ยเกิดความเข้าใจผิดสับสนสร้างความแตกแยกให้กับสังคมนะครับที่หนักกว่านั้นคืออะไรครับมีแต่ความเกลียดชังครับเพื่อนๆคุณลองไปสังเกตสิครับเวลามันไปปราศัยหาเสียงหรือนะครับไปให้สัมภาษณ์รายการใดก็ช่างนะครับมันก็จะนำความโกรธความแค้นความเกลียดชังติดตัวไปในสถานที่เหล่านั้นด้วยแล้วก็นำไปสื่อสารให้กับแนวร่วมหรือคนที่ไม่รู้อิโนอิเน่หลงเข้าไปฟังเนี่ยเพื่อปลุกระดมนะครับให้มันเกิดความเกลียดชังให้มันเกิดความโกรธนะครับให้มันเกิดความแค้นครับเพื่อนเหมือนจงใจเจตนาจะปลุกระดมสร้างอารมณ์ร่วมให้กับประชาชนเนี่ยนะครับลุกขึ้นมาเออล้มล้างการปกครองหรือปฏิวัติเนี่ยนะครับเหมือนอย่างที่เออคณะต่างๆเคยทำในสหภาพยุโรปแล้วก็ทำสำเร็จในอดีตครับ โอ้ยงามไส้หนักเลยกูคราวนี้ทั้งทั้งที่จริงๆแล้วเนี่ยปัญญาชนที่ดีเนี่ยมันต้องยึดเรื่องหลักคุณธรรมจริยธรรมและก็ข้อบทกฎหมายนะครับของบ้านของเมืองเป็นหลักนะครับเพื่อนไม่ใช่กล่าวหาโจมตีให้ร้ายพูดให้ข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จแบบลอยๆแบบเลื่อนลอยนะครับเพื่อนมันทำให้ประชาชนเนี่ยสับสนคนที่ไม่รู้การบ้านการเมืองก็จะหลงเข้าใจผิดคิดว่าคนเหล่านี้คือคนรุ่นใหม่หวังดีกับประเทศชาติทั้งทั้งที่บริบทในการทำงานเนี่ยนะครับก็คือสร้างความแตกแยกในสังคมโดยที่ประชาชนเนี่ยไม่รู้เท่าทันอันตรายนะครับไอ้คนเหล่านี้คือภัยความมั่นคงของชาติบ้านเมืองครับเพื่อนๆส่วนตัวมองว่านะครับประชาชนเนี่ยต้องช่วยกันนะครับ เป็นเหมือนปฏิบัติการ ไอ โอ ครับแต่มาจากประชาชนครับนำข้อมูลไปสื่อสารให้กับพี่น้องหรือญาติหรือคนที่เรารู้จักเนี่ยให้เขาเริ่มหูตาสว่างนะครับพูดไปบ้างทีละเล็กละน้อยอย่าไปกลัวว่าเขาจะด่าเราจะว่าเราจะบูลลี่ด้อยค่าเราว่าเป็นสลิ่มครับเพราะการที่เราเนี่ยพูดซ้ำๆนะครับและการเชิญชวนให้คนเนี่ยได้เห็นถูกต้องนะครับในสิ่งที่คนเหล่านี้พยายามนะครับทำให้มันคาดเคลื่อนตลอดเวลาเนี่ยมันก็คือหลักจิตวิทยาเดียวกันนะครับที่ไอ้คนที่มันชังชาติเนี่ยมันใช้ล้างสมองประชาชนครับไม่มีใครโง่หรือฉลาดไปกว่าใครหรอกครับเพื่อนๆหากเพียงแค่เขาเนี่ยไม่รู้ความจริงเท่านั้นเองครับเพื่อนๆเราช่วยกันสื่อสารมากๆเดี๋ยวคนเหล่านั้นก็จะเป็นปากเป็นเสียงให้กับเราเองนะครับทุกวันนี้คุณจะเห็นได้เลยครับว่าคนที่เคยคลั่งคนชังชาติเนี่ยทุกวันนี้กลับออกมาปกป้องประเทศชาติเพราะเขาเริ่มหูตาสว่างแล้วครับเพื่อนและแต่ละคนที่ออกมาทำคอนเทนต์เนี่ยอารมณ์เนี่ยรุนแรงไม่ต่างจากไอ้พวกชังชาติเลยครับเพื่อนๆแต่นะครับเขาคลั่งชาติเขากลับมารักชาติเนี่ยก็เพราะเขารู้สึกโกรธแค้นนะครับกรณีเขาถูกชักจูงไปในทิศทางที่ไม่ดีนะครับซ้อก่อนบ่อนทำลายคิดล้มล้างการปกครองหรือบูลลี่ด้อยค่าทหารก่อนหน้านี้นะครับเพื่อนเขาถึงมีอารมณ์ร่วมในการโกรธแค้นไอ้คนที่คิดไม่ดีกับชาติบ้านเมืองนะครับเพื่อนๆส่วนตัวมองว่าคนที่กลับใจเหล่านั้นไม่ผิดครับเพื่อนๆเพราะอะไรครับเพราะเขาซึมซับความรุนแรงที่ถูกปลูกฝังมาทางจิตวิทยานะครับของคนเหล่านี้มาก่อนหน้านี้แล้วนะครับไม่ว่าจะเป็นเขาอาจจะอายุยังน้อยนะครับยังมีอารมณ์ที่ค่อนข้างรุนแรงแล้วถูกกระตุ้นเนี่ยนะครับเพื่อนจนเขาซึมซับความรุนแรงโดยไม่รู้ตัวนะครับเพราะการถูกกระตุ้นซ้ำๆนะครับในยุคสมัยที่เป็นเยาวชนเนี่ยนะครับเพื่อนมันก็จะทำให้จิตของเราเนี่ยไปยึดติดนะครับเพื่อนกับอารมณ์เหล่านั้นแล้วกลายเป็นบุคลิกเป็นตัวตนของเขานะครับส่วนตัวไม่แปลกใจครับเขาถึงออกมากร้าวกราดนะครับด่าทอไอ้คนชังชาติแบบรุนแรงนะครับแถมบางคนเนี่ยแหมรู้สึกจะเป็นทนายด้วยนะครับประกาศถึงขั้นถ้าหากใครถูกดำเนินคดีเนี่ยเขายินดีจะช่วยนะครับในการเป็นทนายหรือให้คำปรึกษาทางด้านกฎหมาย โอ้ยงามไส้นี่แหละครับรักมากย่อมเกลียดมากเพราะอะไรครับเพราะคนเหล่านี้ฉลาดครับเป็นปัญญาชนครับเพื่อนแต่เขากลับถูกไอ้คนที่อ้างว่าเป็นคนรุ่นใหม่เนี่ยนะครับเพื่อนมองว่าเขาเป็นคนโง่ด้วยการปั้นวาทกรรมสร้างข้อมูลข่าวสารอันเป็นเท็จแล้วก็ล้างสมองเขาซ้ำๆนะครับคนเราพอมันหูตาสว่างคราวนี้มันก็เกลียดกันแบบไม่มองหน้ากันเลยนะครับ <laughs> ก็มึงอยากไปมองว่าเขาโง่ไปโกหกเขาเองนะครับเพื่อนไอ้แอดมึนช่วยไม่ได้กันเพื่อนและจะมีคนออกมาต่อต้านไอ้กลุ่มเยาวชนนิ้วไม่ครบหรือคณะก้าวไม่ถอยหลังอีกเยอะในอนาคตอันใกล้เพราะอะไรครับการออกมาเป็นฝ่ายตรงข้ามของไอ้บรรดาคนเหล่านี้อุ้ยแหมค้าขายดีมีอาชีพด้วย <laughs> เพราะได้รับแรงสนับสนุนจากคนรักชาติทั้งทั้งที่คนรักชาติเนี่ยบางทีแอดมินไปฟังแล้วเนี่ยก็ไม่ค่อยชอบนะครับเอ่อความรุนแรงจากการด่าทอกันไปกันมาครับแต่นะครับคนเหล่านี้เขาถูกปลูกฝังหลักจิตวิทยามาแล้วดังนั้นคุณทำกรรมใดไว้นะครับไอ้คณะเยาวชนนิ้วไม่ครบหรือก้าวไม่ถอยหลังทั้งหลายเนี่ยคุณย่อมได้รับผลของกรรมที่คุณก่อหรือคุณกระทำเอาไว้ก่อนหน้านี้ครับศัตรูคู่อาฆาตของพวกคุณก็จะใช้อารมณ์ร่วมรุนแรงในการโจมตีบูลลี่ด้อยค่าด่าทอพวกคุณนะครับแล้วคุณจะมาโทษหรือกล่าวหาว่าสลิมเนี่ยใช้ความรุนแรงใช้แต่อารมณ์ไม่ได้นะ <laughs> เพราะอะไรครับเพราะเวลาพวกคุณไปปราศัยหาเสียงหรือไปให้สัมภาษณ์สื่อในรายการใดคุณก็มักจะกำความโกรธแค้นความเกรี้ยวกราดไปล้างสมองประชาชนนะครับไปสร้างความเข้าใจผิดคลาดเคลื่อนให้กับประชาชนทำเหมือนว่าประชาชนเนี่ยเขาโง่นะครับเพื่อนๆขนาดไอ้แอดมึนแล้วก็ไอ้เป๋อไอ้ป่องเนี่ยเป็นคนโง่นะครับใครมามองกูว่ากูโง่เนี่ยอุ้ยกูรับไม่ได้เลยนะครับ <laughs> โอ้ยงามไส้หนักเลยกูคราวนี้ไอ้รอดตาปอน
สภาที่มันมีเหตุและมันเกิดอาเพศเพราะมีผู้แทนในคราบโจร ยกมือประท้วงกันวุ่นวายแย่งกันอภิปรายกรอกหูหลอกมวลชนให้ร้ายคนที่เห็นต่างสร้างความเกลียดชังกล่าวหาเขาเป็นโจรประชาธิปไตยในคราบโจรที่มันวุ่นวายเพราะมีไอโลตาโปนอภิปรายฝ่ายตรงข้ามเกินกว่าเหตุสร้างข้อมูลเท็จกล่าวหาเขาเป็นโจรประชาธิปไตยในคราบโจรที่มันวุ่นวายเพราะมีไอโลตาโปนพวกตัวเองไม่เคยตรวจสอบแต่ชอบออกมาบอกว่าทหารนั้นเป็นโจรสร้างวาทกรรมที่เห็นต่างสร้างความเกลียดชังจริงๆมันคือไอโรตาโปน <laughs>